สวัสดีครับพี่น้องครับ มาตามคำสัญญาพี่น้อง เดี๋ยวจุดธูปก่อน <laughs> มื้อนี้มาตามคำสัญญาพี่น้องครับ สิเอาเต่ามาปล่อยครับ อันนี้โตเพิ่นที่ว่าคาบลอตเตอรี่นะครับอ่าถือ รางวัลครับว่างั้นนะครับถ้าออกนะครับก็สิได้เอามาปล่อยครับนำมาปล่อยออกอีหลีพี่น้องครับอ่าหนึ่งหนึ่งหกพี่น้องครับนี่นะครับ ตามสัญญาครับก็สิได้เอามาปล่อยเอาเพิ่นมาปล่อยพี่น้องครับ ผู้ลางคนผัดว่า เอาไว้อีกจังหวดก่อนนะครับ <laughs> นะครับอ่าตามคำสัญญาผมเนาะพี่น้องเนาะนะครับก็สิได้นำมาปล่อยครับวัดบ้านสำแหดครับ นี่แหละพี่น้องครับเต่าที่ว่าเป็นคาบครับของแท้เด้พี่น้องนี่ บ่แม่นคอนเทนต์ครับของแท้ครับนี่พี่น้อง นะครับที่นำขึ้นมาปล่อยครับมื้อนี้จุดธูปเก้าดอกครับให้เพิ่น นะครับไปสู่ธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะนะครับอ่าผู้ลางคนผัดว่านะครับเอาไว้อีกจังหวดก่อนอืม พี่น้อง ยังบ่ถึงน้ำลายครับว่างั้นครับ ให้เพิ่นคาบครับว่างั้นคาบ คาบลอตเตอรี่ครับขั้นออกให้เพิ่นคาบยางครับแล้วก็คาบยางอีหลีออกอีหลีพี่น้องครับ หนึ่งหนึ่งหกครับพี่น้องว่างั้นนะครับ ซื้อกลับไปกลับมาครับกับพ่อได้อยู่นะครับ จุดธูปครับจุดธูปเก้าดอกครับนำเพิ่นมาปล่อยพี่น้องครับ เต่าตัวนี้ผมได้มาจากนะครับแม่ค้าตลาดสดพี่น้องครับเต่าตัวนี้นะครับ ผมเอามาอีกคอนเทนต์ครับมานี่ ก็เลยฝันเกี่ยวครับ นะครับก็เลยให้เพิ่น อ่าคาบลอตเตอรี่ครับคาบแล้วแล้วก็ยางเลยพี่น้องครับขึ้นกลับขึ้นไปเบิ่งคลิปเก่าๆพี่น้องครับผมลงทั้งเพจที่นี่อำเภอบรบือแล้วก็ลงอ่าเฟซส่วนตัวผมนํครับนี่พี่น้องครับ ก่อนสิปล่อยครับเฮากลับมาซองมาอีกก่อน <laughs> ก่อนสิปล่อยพี่น้องครับ นี่พี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องครับมามานี่เสียวเราไปปล่อยครับ บุญญาวาสนาทรงครับพี่น้องนะครับ นี่ มาพี่น้องมามากันครับ นี่แหละ พาบ้านจำแหกนะครับ เบื้องขาเป็นพี่น้องครับเบื้องขา พี่น้อง พี่น้องครับเบื้อง เสียวเสียวมาปล่อยครับ คืนสู่ธรรมชาติครับ กำเวียนมาต้องมีต่อกันพี่น้อง คุณลางคนเผยว่า เอาไว้อีกจังหวัดก่อนนะครับแต่ว่าผมได้รับปากเพิ่นแล้วนะครับต้องต้องเอาเพิ่นมาปล่อยนะครับ เอาเอาการปล่อยเต่าเพิ่นว่าให้โยนบ่จังได๋ให้โยนบ่
แม่น
<laughs> ให้โยนหรือปล่อยลงไปครับพี่น้องนะครับ
<laughs> ว่ายน้ำบ่ได้ <laughs>
เออนะครับเอานะครับ สาธุเด้อ วันนี้ลูกหลานเลยนำเต่ามาปล่อยให้คืนสู่ธรรมชาติเอาชีวิตขึ้นให้เออให้เจ้าไปเออแก้ของเจ้าค่ะ หาอยู่หากินเด้อนะครับสาธุ ปล่อยลูกหลาน คืนสู่ธรรมชาติเออเนาะ พี่น้อง เนาะ พี่น้องครับสาธุ คืนสู่ธรรมชาติเด้อ ไป บัดนี้ สาธุเบิ่งพี่น้องครับเพิ่นสิไปบ่พี่น้อง ไปแล้วพี่น้องครับ เอาหมอออกมาแล้วพี่น้องครับเอาหมอออกมาแล้ว แต่เบิ่งครับเพิ่นสิไปบ่ ไปบ่พี่น้องว่า ประมาณ สองอาทิตย์ครับ สองอาทิตย์เครื่องเดือนครับมาอยู่น้ำผม นะครับมื้อนี้สิเอาเพิ่นนะครับมาสู่ ธรรมชาติครับ ไปบ่พี่น้องว่า เบิ่งพี่น้องครับเพิ่นอาจสิเมื่อยสิล้าครับ เพราะว่าเราบ่ได้ย่างเด้พี่น้อง ไปแล้วพี่น้องครับไปแล้ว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  คืนชีวิตให้ ครับคืนชีวิตให้ให้เจ้าไป ดีเด้อไปแล้วพี่น้องครับ ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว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 พี่น้องอีอี พี่น้องครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่น้องไปแล้ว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 ใส่ ไปแล้ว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  นี่พี่น้องครับ ไปแล้วพี่น้องเอ้ยไปเป็นบ่น้อยแล้วไปแล้วไปแล้วเอา คืนสู่ธรรมชาติเด้อ ไป วันนี้ ไปแล้วพี่น้องมิดซีรีครับ ไปแล้วเอ้ย ขึ้นมาฟังแล้วพี่น้องครับขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว เออพุ่นพี่น้องไปแล้วพุ่น เพราะว่าเรา เอามาเอามาไว้น้ำกับประมาณเครื่องเดียนแหละพี่น้องครับนี่ไปแล้วพี่น้องครับนี่ นี่คือบรรยากาศพี่น้องครับ นี่แหละพี่น้องครับขึ้นสู่ธรรมชาติให้เพิ่นนะครับเอ่อเพิ่นก็ ให้โชคแล้วนะครับรับปากเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะนะครับเอาอ่าสุดท้ายนี้ก็ให้พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งครับให้ร่ำให้รวยสุขสุขคนได้พี่น้องเด้อนะครับดังใจหาเงินหาทองประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานครับหอบเงินแสนเงินล้านนะครับอยู่เมืองนอกเมืองนาขึ้นมาบ้านเฮาเด้อหอบความฝันพี่น้องครับเอาเป็นว่าช่วงนี้ให้พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยกันไปสำบายดีสวัสดีครับ